ช่วงนี้กำลังวางแผนไปเที่ยวฮ่องกงอยู่ใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่าทุกปีมีนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวฮ่องกงเกือบครึ่งล้านคน แต่ก็มีหลายคนที่ต้องเจอกับปัญหา เช่น ถูกขายของแพง ของไม่ได้มาตรฐาน หรือซื้อของแล้วเคลมไม่ได้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลต่อไปแล้วครับ เพราะเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สภาผู้บริโภคได้ทำ MOU กับสภาผู้บริโภคฮ่องกง ซึ่งถ้าหากไปฮ่องกงแล้วเกิดปัญหาเกี่ยวกับสินค้า หรือว่าบริการแค่โทรไปที่สภาผู้บริโภคฮ่องกงเบอร์ 2929 2222 หรือเข้าเว็บไซต์ consumer.org.hk เจ้าหน้าที่นั่นก็จะประสานไปทันทีครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องภาษาหรือว่ารอจนกลับถึงไทย ส่วนคนฮ่องกงมาเที่ยวไทยแล้วเจอปัญหา ก็สามารถติดต่อเราได้ที่สายด่วน 1502 หรือเข้า tcc.or.th เราจะช่วยคุณและแก้ปัญหาให้ได้ครับ เที่ยวสนุก เที่ยวมั่นใจ เที่ยวปลอดภัย สิทธิของคุณคือความรับผิดชอบของเราครับ จำไว้นะครับ อยู่ฮ่องกง โทร 2929 2222 หรือเข้า consumer.org.hk หรือถ้าอยู่ไทย โทร 1502 หรือเข้า tcc.or.th เพราะสิทธิของผู้บริโภคไม่มีพรมแดนครับ